แล้วนี่เป็นเย็นตาโฟทรงเครื่องที่แบบเครื่องจัดเต็มมากเนี่ยเดี๋ยวปิ๊กลองหาเนี่ยโอ้โห
เครื่องเยอะเครื่องเยอะโอ้โหดูดิ ดูดิมีทั้งปลาหมึกก็อะไรโอ้โหเยอะแยะมากมายเกี๊ยวอะไรเกี๊ยวปลา
อืม อืม
โอ้โหเนี่ยแล้วก็เต้าหู้เนี่ยที่บอกว่าเป็น signature ที่ว่ามันแปลกเป็นเครื่องเคียงที่เขาทำมานี่เนี่ย
อ่า นี่อันนี้คือ signature ของเขาเลยนะครับอันนี้เป็นเผือกทอด
ใช่ที่ว่าเป็นเครื่องเคียงใช่เป็นเผือกทอดแล้วหุ้มด้วย ฟองเต้าหู้
อืม
ใช่แล้วคือข้างในก็เป็นรสที่แบบลงตัวกลมกล่อม
กินดูได้ฟังเสียง อันนี้ทอดมาสักพักนึงแล้วนะ ยังกรอบอยู่เลยอ่ะ
เครื่องในเกี๊ยวเนี่ยแบบอย่างอัดแน่นอ่ะ
อืม
ตัวใหญ่มาก อันนี้ต้มยำเกี๊ยวนะเนี่ย
อืม อืม
ดูดิ โอ้โห
มีกระดูกอ่อนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่นี่กระดูกอ่อนนี่
นี่กระดูกอ่อนนี่คือมาเป็นแบบ
ใช่
กระดูกอ่อนจริงๆอ่ะเนี่ย
ใช่ถ้าเคี้ยวนี่นะกรุบกรุบกรุบ
แต่นี่อันนี้ก็ทีเด็ดอย่างหนึ่งอันนี้คือยำกระดูกอ่อน
โหดูแค่ดูสีก็แซ่บแล้วอ่ะ
เออ
เนอะยำหมูกระดูกอ่อนโอ้โห
ที่
มันก็มีทั้งเนื้อนะทั้งเนื้อหมูแล้วก็กระดูกอ่อนเนี่ยดูดิ
นี่โอ้โหมาแบบจัดเต็มอย่างเงี้ย ผมนี่เป็นคนชอบกระดูกอ่อนมากเลยนะจริงๆแบบเห็นแล้วแบบไม่ไหวเลยอ่ะแล้วก็เขาจะเสิร์ฟมาแบบนี่น้ำซุปนี่ขนาดน้ำซุป
น้ำซุปน่ารักมากผมอยากั
อ นนี้ราคา
ไม่แพงด้วย
ไม่แพงนะ40 บาทเนี่ยก๋วยเตี๋ยวชามนึงอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้เครื่องแบบจัดเต็มเลย
อืม